การสร้างสรรค์เพลงทั้งสองชุดนี่นะครับชุดแรกก็จะเป็นเพลงเดียวก็คือค่านิยมคนไทย 12 ประการ ส่วนเพลงชุดที่ 2 นี้ก็ได้ฟังกันไปบ้างแล้วนะครับก็มีทั้งหมด 12 เพลงกระทรวงวัฒนธรรมก็อยากจะเรียนว่าทั้งสองชุดนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็ทำด้วยใจจริงๆนะครับแล้วก็ได้ทีมของค่าย แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกองทัพเรือกองทัพบกเนี่ยก็มาร่วมจัดทำด้วยทั้งสองชุดนี้ก็ทำอย่างปราณีตแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กระทรวงหวังว่าทั้งสองชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมนะครับ สำหรับเด็กเยาวชนและก็ประชาชน และกระทรวงก็คาดหวังว่าก็คงไม่ใช่แบบร้องแบบสนุกสนุกอย่างเดียวก็อยากจะให้มีการนำค่านิยมของคนไทย 12 ประการเนี่ยไปใช้ปฏิบัติในชีวิตจริงด้วยซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็จะมีโครงการที่เป็นกิจกรรมสนับสนุนค่านิยม 12 ประการต่อไปหลังจากที่เราได้รณรงค์เพลง ชุดนี้แล้วนะครับก็คือสิ่งที่จะดำเนินการก็คือก็จะมีการประกวดเพลง ค่านิยมแล้วก็เพลงรวมไทยใจเป็นหนึ่งนะครับ รวมทั้งก็จะมีการจัดการเสวนาในกลุ่มของเยาวชนกลุ่มของคนพิการกลุ่มของศิลปินแห่งชาติกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพสาขาต่างๆครูบาอาจารย์รวมทั้งกลุ่มที่อาจจะเป็นชาวต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับว่า ในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะขับเคลื่อนค่านิยมของคนไทยเนี่ยอย่างไรต่อไปนะครับ กระทรวงคิดว่าคนไทยทั้งหมดเนี่ย อาจจะไม่มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับแต่กระทรวงก็อยากจะให้การมีส่วนร่วมเนี่ยแพร่หลายอย่างแท้จริงจะได้ดำเนินการเปิดเว็บไซต์นะครับค่านิยมคนไทย 12 ประการรวมทั้ง Facebook ซึ่งจะดำเนินการในครั้งต่อไปนะครับ
คิดว่าทำบทเพลงออกมาค่ะ จะเข้าถึงเด็กและเยาวชนได้ยังไงบ้าง
ก็เพลงที่เราฟังอยู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเพลงค่านิยมเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ง่ายแล้วก็จะมีสัมผัสที่สอดคล้องกันแล้วก็ตัวเนื้อเพลงนี่ก็แบบเล้าใจนะครับส่วนเพลงรวมใจไทยเป็นหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านักร้องเนี่ย ก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นนักร้องที่เด็กเยาวชนเนี่ยรู้จักอย่างดีนะครับก็คิดว่า เพลงที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมต่อไปครับ
โทษนะครับใน บางส่วนของเยาวชนนะครับจะมีผู้ออกมาต่อต้านเรื่องของค่านิยม 12 ประการนะครับ ตรงนี้มีข้อเสนอหรือว่ามีคำเสนอแนะอะไร
ทางกระทรวงเข้าใจว่า สิ่งที่ การแสดงความคิดเห็นของเด็กเยาวชนนี่ก็เป็นเรื่องปกติ แต่กระทรวงก็คิดว่าการที่จะให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมอย่างจริงๆเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะทำแบบเวทีสนทนาให้เยาวชนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็หากเยาวชนที่อาจจะไม่มีโอกาสที่จะเข้าร่วมวงเสวนาเนี่ยเราก็มีการเว็บทั้งเว็บไซต์และก็ Facebook ให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางครับ คือคงไม่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นของเด็กและเยาวชน